ดูทุกคนนะครับ หลังจากที่ผมโหลดอาหารไปแล้วนะครับว่า หุ่นผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าทุกคนก็จะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายนะครับแป๊บนึงนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่ผม โหลดอาหาร โหลดคาร์โบไฮเดรตเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ อ่าโหลดโปรตีนเข้าไปแล้ว มันก็จะได้หุ่น ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนหุ่นก็จะประมาณนี้เลยดู หน้าอกมันก็จะ บวมขึ้นมาหน่อยนะครับ มันก็จะบวมบวมขึ้นมามากกว่าตอนเช้าเลยนะครับ เพราะว่า ตอนเช้าเนี่ยที่ผมมาลงคลิปเนี่ยผมยังไม่ได้กินอาหารนะครับ ตอนเช้าเนี่ยนักกล้ามทุกคนเนี่ย เรายังไม่ได้โหลดอาหารเข้าไปใช่ไหม มันก็จะทำให้ หุ่นเนี่ยมันจะแห้งมากนะครับ อันนี้คือโหลดอาหารเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะดูกล้ามแขนนะครับ กล้ามไบเซ็ป เห็นปะจะประมาณนี้เลยเพื่อนๆทุกคน ประมาณนี้นะครับ เราต้องเข้าใจนะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยที่มันที่มันใหญ่ขึ้นมาได้เนี่ย เพราะว่ามันอ่ามีไนโตรเจนนะครับ มีไนโตรเจนเข้าไปใน ในเส้นใยกล้ามเนื้อนะครับนะอันนี้คือแผ่นหลังนะครับ พรุ่งนี้ก็หยุดแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคน พรุ่งนี้ก็หยุดแล้วพรุ่งนี้หยุดเล่นกล้าม พรุ่งนี้ก็ไปทำงานพรุ่งนี้วันพักนะครับผม โอเคเพื่อนทุกคนครับผมโอเคครับ